เราเป็นคนที่ ค่อนข้าง ชัดเจน ชัดเจนเรื่องอะไรรู้ไหม ชัดเจนเรื่องสมอง สมองเราอะ กะทิหัวกะทิ ฉลาด ฉลาดคิด ถ้าให้หนูไปทำงานออกแรง ไม่มีทาง ไม่มีทาง ทำไมถึงกล้าพูดว่าไม่มีทางที่หนูจะทำงานออกแรง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะหนูหยิบไพ่ใบนี้ มันชัดเจนอะนะคะ ชัดเจนคือหนูไม่ยอมที่จะ ทำงานออกแรง จริงไม่จริง อาจารย์ชมนะ ไอ้คำว่าจริงไม่จริงเนี่ยไม่ได้ดุดันอะไรเลย ก็คือไพ่ของดวง ของเราวันนี้ที่หยิบมาวันนี้ ก็คือเป็นคนไม่ชอบ ออกแรง ออกเหงื่อประมาณนั้น เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนมีแต่ความคิด ทำอะไรที่ตัวเองลงทุนไปแล้วอ่ะ อย่างเช่นเอาเงินไปลงทุน เงินต่อเงินอย่างเงี้ย และจะลงทุนอะไรดี ที่จะได้ประโยชน์ ให้กับเรา ประมาณนั้น ไม่ผิดหรอก ไพ่ใบนี้เป็นอย่างนั้น ไม่ผิด แล้วเราจะรู้เอง จำแม่นๆไพ่ใบนี้ เดี๋ยวส่งคลิป ไปให้ชัดเจน ชัดเจน เราไม่ยอมออกแรงหรือให้เหงื่อตกหรอก เราเป็นคนที่ฉลาดหัวกะทิ ชั้นหนึ่ง หัวเราเนี่ย ธุรกิจอะไรก็ได้ที่หนูใช้ความคิดใช้สมองเป็นหลัก สมองเป็นหลัก แล้วก็จะคิดแล้วว่าลงทุนอันนี้ไป ได้ประโยชน์ มากี่เปอร์เซ็นต์ คุ้มกับเวลา คุ้มกับเงิน คุ้มกับสมองที่ใช้ไหม ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลย ไพ่ใบนี้ มีความระมัดระวังสูงด้วย คำนวณแล้วคำนวณอีก ติ้วติ้วติ้วสมอง ไพ่ใบนี้ ค่อยเป็นค่อยไป ทำไปเรื่อยๆ ไม่ประมาท สำเร็จค่ะ และสำเร็จได้ประโยชน์มากน้อยได้ นะคะ ก็ต้องใช้เวลาด้วย นะคะ เพราะเราอะฝนตกแดดออกเราไม่กลัว เพราะเราเป็นคนชอบใช้สมอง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  ใช้สมองค่ะ คิดแต่ประโยชน์นะคะ ได้ค่ะได้ ใช่สำเร็จเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือดวงคนเราคิดได้ตอนนี้ก็ไม่สายยินดีด้วยค่ะ ขอให้สำเร็จนะ มั่งมีสีสุข เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพสำคัญนะคะ สุขภาพสำคัญค่ะ นะคะ ให้มีสติ สตังก็จะมี มีสติและธรรมะในใจ คิดได้ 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 โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ